Read a bookclub พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่านนะครับ กลับมาพบกันใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ เริ่มตั้งแต่ อี พี นี้ ตั้งแต่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ เราจะมาเจาะลึกลงไปในหนังสือของคุณเจมส์เคลียร์นะครับ Atomic Habits นั่นเองนะครับ เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น วันนี้ก็จะเป็น อาอยากจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็สร้างนิสัยที่ดีนะครับ ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นี้นะครับ ก็เป็น Day วัน นะครับ ที่เราจะมาเจาะลึกลงไปในหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ลองมาตั้งเป้าหมายนะครับ ว่าเราจะสร้างนิสัยที่ดีในเรื่องอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นกันที่คำถามนี้เลยแล้วกันนะครับว่าทำไมเราจะเราถึงจำเป็นที่จะต้องสร้างนิสัยที่ดีให้กับตัวเองบ้างนะครับ ในหนังสือที่เราได้ไปอ่านในบทนำของหนังสือเล่มนี้นะครับ Atomic Habits นะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับ จากที่ในหนังสือของคุณเจมส์เคลียร์ได้เขียนไว้นะครับ นั่นก็คือเราได้มาสองข้อนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งเลยครับ การปรับปรุงพฤติกรรมเล็กน้อยจะทำให้เรารู้สึกควบคุมชีวิตตนเองได้ ทำให้เรามีความมั่นใจและมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะครับ ข้อที่สองครับ ข้อคิดที่เราได้นะครับ คุณภาพชีวิตของเรามักจะขึ้นอยู่กับคุณลักษณะนิสัย และการที่เรามีนิสัยเดิมๆนะครับ มันก็จะผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับ มันก็จะเป็นผลลัพธ์แบบเดิมๆนั่นเองนะครับ สองข้อนี้เนี่ยมันทำให้เราตระหนักได้เลยนะครับว่าในทุกๆวันนี้เหตุผลที่เราทำไมต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยดีๆนะครับ ก็เพราะว่ามันจะทำให้เราที่สามทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถควบคุมชีวิตตนเองได้ ในบางครั้งนะครับ เราอาจจะมองว่า เออทำไมรู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเลยกับสิ่งที่ทำอยู่ หรืองานที่ทำอยู่ หรือการออกกำลังกายไปแล้วทำไมแล้วไม่รู้สึกว่า เออออกกำลังกายไปแล้วทำไมตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะลดห้ากิโลสิบกิโลกรัมอย่างเงี้ย แล้วไม่ลดสักทีนะครับ พอเรา มา คิดทบทวนอ๋อไม่ไปถึงเป้าหมายสักที รู้สึกว่าควบคุม ชีวิตตัวเองไม่ได้นะครับ แต่พอเรา นำวิธีการในหนังสือ Atomic Habits ไปใช้นะครับ มันก็ อาจจะช่วยให้เรา สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้นะครับ มีความรู้สึกว่า เออเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แม้ว่ามันจะลด ลงมาเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือทำให้เรามีความมั่นใจมีความเชื่อมั่น ในตัวเองมากขึ้น และ ข้อสำคัญเลยครับ ข้อที่สองที่เรากล่าวไปว่าที่เป็นข้อคิดนะครับ ก็คือ เอ่อในระยะยาวนะครับ คุณภาพชีวิตของเราเนี่ย มันจะเกิดขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ก็เกิดขึ้นด้วยเพราะว่า คุณลักษณะนิสัยของเรานะครับ ยกตัวอย่างเรื่องการกินแล้วกันนะครับ ถ้าเป็น เรื่องการกิน เราอยากมีสุขภาพที่ดี แต่ว่าในวันนี้ เรากิน ขนมขบเคี้ยว กิน ชากาแฟ ไม่ใช่ว่าชากาแฟไม่ดีนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่ามันมีปริมาณที่น้ำตาลเยอะทีนี้การควบคุมการติดหวานมากเกินไปก็อาจจะ ส่งผลกระทบในระยะยาวได้นะครับ ตอนนี้เราอาจจะ ยังไม่รู้สึกตัวนะครับว่า เออ กินไป กินกินไปเหอะ มันก็มีความสุขนะครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในระยะยาวมันอาจจะผลส่งผลเสียต่อเรานั่นเองนะครับ ดังนั้น ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีดูแลสุขภาพตนเอง ได้ดีนะครับ เราอาจจะต้อง เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองนะครับ จากคนที่เคยกินตามใจก็ อาจจะได้สร้างนิสัยที่ดีขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าเรื่องการที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของเรานะครับ ให้ไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับ เราคิดว่ามันก็เป็นเรื่องยากอยู่นะครับ มันจะต้องมี เขาเรียกว่าจุดจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งนะครับของ ความคิดของเราว่าเฮ้ยเราต้องเราจะต้อง เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองแล้วนะครับ จุดเปลี่ยนที่ว่าตรงนี้ เราคิดว่า ตรงเป็นข้อสองนะครับ ข้อคิดข้อที่สองที่เรา กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับว่า ในระยะยาวนะครับ ในหนังสือที่เขาเขียนไว้ ในระยะยาวนะครับ ชีวิตเราจะดีขึ้นหรือว่า อยู่เท่าเดิมหรือว่าแย่ลงนะ ขึ้นอยู่กับ ลักษณะนิสัยที่เรา มีด้วยนะครับดังนั้น ตรงนี้แหละนะครับที่เราคิดว่า ถ้าเรามองไปถึงผลระยะยาวในอนาคต เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ จากคนที่เคยอ้วน จากคนที่ มีสุขภาพไม่ดีเราอยากมีสุขภาพที่ดี มองเห็นผลระยะยาวเราก็ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนรูปแบบ การกินการอยู่ การนอน หรือการออกกำลังกายนะครับ หรือว่า เราอยากจะเป็นคนเป็นที่คนที่ดีขึ้นนะครับ เป็นนักเขียน เป็นนักวิ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะเป็นได้นะครับ แต่ว่า เราก็ต้องมองไปด้วยนะครับว่าเออถ้าเราทำแบบ อยากเป็นนักเขียนแต่เราไม่ฝึกเขียนเลยนะครับเราอยากเป็นนักวิ่ง แต่เราก็ไม่ไปฝึกวิ่งเลยไม่ได้ไปออกกำลังกายไปวิ่งไปฝึกซ้อมเลย เราก็ไม่สามารถเป็นที่เป็นคนที่เราปรารถนาจะเป็นได้นะครับ อา อาจจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง เล็กๆน้อยๆนะครับสร้างนิสัยที่ดีนะครับ ก็ สองข้อนี้แหละนะครับ ที่เป็นเหตุผลว่าทำไม เราถึงจะต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ดีนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราสามารถ ควบคุมชีวิตตนเองได้มีความเชื่อมั่นในตนเองนะครับ มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตและก็ ข้อที่สองคือถ้าเรามองในระยะยาวนะครับ การที่เราเปลี่ยนแปลงนิสัยไปทีละเล็กละน้อยไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ชีวิต ส่งผลให้ชีวิตเรา มีผลดีมากกว่าผลเสียนั่นเองนะครับ เหมือนที่เรายกตัวอย่างไปว่าถ้าเรา มองว่า ในสามปีห้าปี สุขภาพของเราแย่แน่ๆถ้าเรายังกินยังดื่มแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงนิสัยของเรา ให้เป็นคนที่รักสุขภาพ สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้นจนเรา คิดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ ก็ สองข้อนี้นะครับ เราก็ อยากจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ด้วยการสร้างนิสัยที่ดีนะครับ อันนี้คือ day one นะครับ เราก็อยากจะ ลองชวนเพื่อนๆนะครับ ลองทำไปด้วยกันนะครับว่าการสร้างนิสัยที่ดีให้ตัวเอง นะครับ มันจะส่งผล อะไรไปบ้างนะครับ ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยให้ตัวเองนะครับ นั่นก็คือ ข้อที่หนึ่งเลยครับ การเป็นนักเขียนนะครับ เราก็จะลองเขียน ทุกวันดูนะครับ อ่า ลองเขียนทุกวันนะครับ อ่า อาจจะเป็นนิยายนะครับ สักเรื่องหนึ่ง อ่า ถ้า สามสิบ วันก็ได้ สามสิบ หน้าแล้วก็พอจะได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ อ่า แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการเป็นคนที่มีสุขภาพดีนะครับ ตอนนี้เราก็รู้สึกว่า น้ำหนักพุ่งพรวดพรวดเลยนะครับ เก้าสิบ กว่ากิโลละ เข้า เข้าขั้น คนอ้วนแล้วนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะ มาเจาะลึกลงไปในหนังสือเล่มนี้ว่าการสร้างนิสัยที่ดี การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ มันจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ สำหรับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นี้ก็คงฝากเพื่อนๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า อี พี ถัดไป และมาเปลี่ยนแปลงเล็กๆ สร้างนิสัยที่ดี ไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ